สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับยายดาวคือเก่านะจ๊ะเนาะ ยายดาวสิพามาเบิ่งแพะออกลูกจ้ะ สมาชิกใหม่นะคะ ออกใหม่ๆ เลยจ้ะพี่น้อง สองตัวค่ะ สีขาว สีดำ โอ้ ดูแม่มัน เพิ่งออกนะคะ
แอบออกไม่รู้เรื่องด้วย
แอบออก สีดำด้วย
น่าจะเป็นลูกไอ้แดง
จะมีตัวผู้กี่ตัว พ่อพันธุ์
ไอ้ชุดเล็กนี่ตัวผู้ทั้งนั้นเลยนะ
เนาะ เดี๋ยวเขายืน ตัวนิดนึง
ดันมีขาวปนมาหน่อย
<laughs> ดูหัวดิ ดูหัวเขา งามแล้วเหรอวันนี้ นี่น้องเบียร์พาแพะมาเลี้ยงนะคะ ดูพ่อมันมาแล้ว อ๋อ มันเยียะหน้าแล้วเบียร์ <laughs> เอามือมันจะสั่นนะ ขอถ่ายหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งดุนะคะ โอ้ ดุเหมือนกันน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ที่ตรงไหนสองเนาะ สาม 10 กว่า มาพี่น้องมาเลี้ยงแพะกับน้องเบียร์จ้า ไก่ปลอม เป็นตาย้าน เป็นตาย้าน เครื่องบินก็มา ไหลนำ เบียงเอาไปเลี้ยงถึงไหน เลี้ยงถึงไหน อ๋อ ตัวน้อย เออ ปีนได้ตัว เอา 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 งวบ งวบ โด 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 เออ มันก็กินเก่งเนาะ วันนี้เจ้าของบอกอย่าถ่ายนะคะ เจ้าของบอก ก็เลยได้ถ่ายแต่แพะนะคะทุกคน แพะเสี่ยกบจ้า นี่นะคะทุกคน เมื่อก่อนมันจะเป็นทางเดินมาตลาดนะคะทุกคน เป็นตลาดนัด แต่เดี๋ยวนี้มันร้างหมดเลยค่ะ เมื่อก่อนจะพากันมาเดินทุกวันอาทิตย์นะคะเนี่ย ตอนนี้จะร้างไปหมดเลยค่ะ ไม่มีคนเลยนะคะ จะเป็นสภาพนี้เลยนะคะ บรรยากาศท้องทุ่ง เหมือนกับทุ่งนาเลยจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ ข้างกำแพงเนี่ยก็สิเป็น นี่แหละจ้ะ ย่างจากนู้น จากหมู่บ้านยายดาวนู่นจะเป็นตึกนู่นนะจ๊ะ นู่นสูงๆ นู่นนะจ๊ะ ก็สิพากันมาย่างเนาะ <coughs> ย่างมาตลาดนะจ๊ะพี่น้อง เลาะข้างกำแพงหม่องนี้แล้วจะออกมา ตรงนั้นก็จะเป็นโรงงานเฟอ ไฟมันไหม้เนาะ พู้นหม่องเพิ่นเลี้ยงแพะ ปล่อยมันออกมาจ้ะ ก็จะประมาณนี้จ้ะพี่น้อง จ้า มาเว้าสู่กันฟังเนาะ ตัวนี้จ่าฝูงมาแล้ว ดูตาเขานะคะ เลี้ยงง่ายๆ ปล่อยหากินเองเลยนะคะ ตอนเย็นเข้าบ้านเองเลยค่ะทุกคน อู้ย ดู ดู ดูเขาปีน บางตัวขึ้นบนหลังคาเลยนะคะเนี่ย หัวอี มาเด้อพี่น้อง มาเลี้ยงแพะนำกันเด้อ เบิ่ง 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 มันปีนเนาะ จ้าพี่น้อง <coughs> คลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วเนาะจ้าเนาะ ยายดาวสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะจ้าเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยายดาวคนบ้านๆ นำเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า